ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 5 มิถุนายน 2566 เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะ มื้อนี้แอดจะมีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ข่าวดีหยังบ่ค่ะ ข่าวดีที่ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน จะได้พบพ้อตอนนี้ จะได้เห็นตอนนี้ก็คือ ข่าวดีของตัวเลขรัฐบาลไทยค่ะท่านผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทย เลขมีที่มา เข้ามาสามงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ามาสามงวด เข้ามาสามงวดยังบ่พอ ที่สำคัญ เลขตัวเดียว ตัวเดียวเม็ดเดียว เข้ามาสามงวดแล้วนะคะ เข้ามาสามงวดแล้ว เดี๋ยวมึงไปพร้อมๆ กันว่า งวดแรกเพิ่นให้หยัง งวดแรกตั้งแต่วันที่ 1 1 พ.ค. 66 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 1 พฤษภา 66 ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มานะคะ 1 พฤษภา 66 ให้มา 1 ตัวเดียว 1 ตัวเดียว แล้วก็เลขชุด จับคู่สองตัวก็แค่เม็ดเดียว เม็ดเดียวไปกลับคือ 9119 เลขที่ออกออกหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ ออก 019 เลขล่าง 65 อันนี้งวดวันที่ 1 เนาะค่ะเนาะ ปรากฏว่า เลขที่ออกก็คือ 19 นะคะ 1 ตัวรูดกับเข้า ตัวเจาะกับเข้านะคะ ตัวรูดเข้า ตัวเจาะเข้า ให้ท่านผู้ชมเห็นคักๆ ตัวรูดเข้า ตัวเจาะเข้า เอาต่อมา งวดที่สองคืองวดวันที่ 16 พ.ค. 66 ให้วิ่ง 3 เม็ดเดียว วิ่ง 3 เม็ดเดียว เลขจับคู่ให้หยัง ให้ 03 30 เลขที่ออก ออก 903 ล่าง 99 ปรากฏว่าเลขที่ออก ออก 03 903 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เข้ารูด เข้าเจาะ งวดเมื่อกี้นี่นะคะ งวดวันที่ 1 1 มิ.ย. 66 ให้มา 0 เม็ดเดียว 0 เม็ดเดียว ตัวรูดตัววิ่งนะคะ 0 เม็ดเดียว เลขชุดจับคู่ให้ 09 90 เลขที่ออก 272 เลขล่าง 09 ออกตัวใดท่านผู้ชม 09 ตัวรูดตัววิ่งกะเข้า ตัวเจาะกะเข้านะคะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ได้มาแล้ว ท่านผู้ชมได้ตัวเลขไป ให้รูดให้วิ่งไว้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพราะว่าอันนี้บนบนมาตลอด เพราะงวดเมื่อกี้นี่เข้าล่าง งวดเมื่อกี้นี่แอดก็คิดว่ามันสิเป็นบนนะคะ แอดก็คิดว่ามันสิเป็นบน หลักร้อยแอดก็ได้มา 2 แอดนำไป 209 ท่านผู้ชมค่ะ พอออกล่างก็ได้นิดเดียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่แอดได้มา เป็นเลขมีที่มา เป็นเลขมีที่มา สำหรับงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ เลขที่เฮารอคอยก็ได้มาคือกัน แต่ว่าก่อนที่สิไปหาเลขที่รอคอย เดี๋ยวแอดให้ท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้งวดที่แล้ว นี่ค่ะ งวดที่แล้วล่างให้ 43 47 72 แต่ปรากฏว่า 72 มาออกบนเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดนี้ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ สิเป็นบนเป็นล่างก็บ่ฮู้จัก ลาวก็บอกว่าบนล่าง วิ่งบนล่างไว้ด้วย มันจะตรงกันข้ามกับเลขที่มีที่มา แอดก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากลั่นกรองคักๆ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย อันนี้เป็นของอาจารย์วิชัย ของอาจารย์วิชัยบอกว่า 4 มาล้านเปอร์เซ็นต์ เลขจับคู่ของเพิ่นคือ 94 74 14 44 แล้วก็ 84 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัยเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัย ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลย เอา อันไหนก็เกิดขึ้นได้เบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางสำหรับเลขมีที่มาของงวดนี้เนาะค่ะเนาะ วันที่ 16 มิ.ย. 66 หลายท่านหลายคนก็สิมักก็สิชอบ เพราะว่าตัวเลขอาจจะตรงเลขในใจท่านผู้ชมนะคะ ให้มาตัวเดียว 5 5 เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ 5 เม็ดเดียว เลขจับคู่ เลขจับคู่ 58 85 เอาท่านผู้ชมมักชอบตัวใดจัดไปเลยนะคะ เอานี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนาะ แอดให้มึง อันนี้คือชุดที่แอดได้เขียนไว้แล้ว แคปหน้าจอเลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเลขมีที่มา เม็ดเดียว เข้ามาแล้วสามงวดติด เข้ามาแล้วสามงวดติด แอดก็อดบ่ได้ที่จะเอามาเว้า เอามาประชาสัมพันธ์ เอามาเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณา นำไปเสี่ยงโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นแม่น มาฮอด แอดกระจายเข้าไปฮอดท่านผู้ชมแล้วสิแม่นหรือบ่แม่น ท่านผู้ชมก็สวดมนต์ภาวนาเอาเนาะค่ะเนาะ ขอให้ตัวนี้มาจริง เพราะว่ามันเป็นเม็ดเดียว มันซื้อง่าย มันจัดง่าย แอดเลยฟ้าวบอกท่านผู้ชม ลอตเตอรี่น่าจะเริ่มมาแล้วนะคะ ให้ไปจัดไว้ เม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชมขา เม็ดเดียว นี่คือตัวเลขแนวทางที่แอดได้มาเป็นเลขมีที่มานะคะ เป็นเลขมีที่มา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมได้ไปแล้วก็พิจารณาจบเจือเนาะค่ะเนาะ พิจารณาจบเจือ อย่าลืมกดแชร์ให้แอดเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดแชร์ให้แอดแน่ ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนที่เข้ามากดติดตามไว้ ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ทุกคลิปทุกคลิปขอให้กดแชร์แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะค่ะเนาะ อันนั้นเป็นหนึ่งแรงสนับสนุนให้แอดได้มีค่าโทรศัพท์ ค่ารถ ค่าลาไปติดตามตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องดูแลกัน เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ตัวเลขแนวทางงวดนี้เม็ดเดียวคือ 5885 นะคะ ท่านผู้ชมไปหยิบจับลอตเตอรี่เลย เฮาบ่ส่งเสริมให้ไปเล่นการพนันอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมไปซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ